สวัสดีครับพี่น้อง คุณกำลังอยู่ในซีรีส์เฝ้าเดี่ยว สี่สิบ วันก้าวสู่การเกิดผลมาก ตามแผนการของพระเจ้า เป็นภาคสามนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบเก้า แล้ว เรายังอยู่ในหนังสือกิจการอัครทูตบทที่ สิบสาม ผมจะสรุปย่อๆดังนี้นะครับ ในข้อ สิบสามถึงสี่สิบเก้า ก็เป็นการเดินสายทำพันธกิจด้วยกันของมิชชันนารีสองคน คือท่านเปาโลกับบาราบัสนะครับ ซึ่งพอทั้งคู่นั่งเรือออกจากเมืองปาโพสในไซปรัส เพื่อไปที่เมืองเปอร์กาแคว้นปัมฟิเลีย ก็มีวัยรุ่นอนุชนชื่อมาระโก ก็ได้ถอดใจไม่อยากไปด้วยแล้วนะครับ และขอตัวกลับไปเยรูซาเล็ม ตรงนี้เองที่ต่อมาภายหลังท่านเปาโลจึงไม่ยอมให้วัยรุ่นมาระโกเดินทางไปด้วยอีกในรอบสองนะครับ เพราะว่ากลัวจะถอดใจง่ายๆระหว่างทาง แต่ในภายหลังก็ยอมให้ มาระโกติดตามไปด้วยในรอบสามนะครับ เพราะว่าเขาก็ปฏิบัติเปาโลได้เป็นอย่างดีนะครับ เมื่อออกจากเมืองเปอร์กาก็เหลือมิชชันนารีสองคนคือท่านเปาโลและบานาบัสนะครับ ที่เดินทางต่อไปยังเมืองอันทิโอก แต่ อันทิโอกตรงนี้เป็นอันทิโอกที่แคว้นปิสิเดียนะครับ คนละ อันทิโอกที่แคว้นซีเรีย ซึ่งอันทิโอกแรกนั้นเป็นคริสตจักรที่พวกเขาเคยต่อกันก่อตั้งกันมาแล้ว แต่อันทิโอกนี้อยู่ไกลไปทางตะวันตกเกือบถึงกาลาเทียนะครับ ถึงตรงนี้ก็มีข้อสังเกตคือคุณหมอลูกาเริ่มเอ่ยถึงชื่อเปาโลก่อนบานาบัสแล้วนะครับ แสดงว่าบานาบัสก็เริ่มมีความเลื่อมใสเปาโลและยอมเปลี่ยนให้ท่านเปาโลเป็นผู้นำในการเดินทางนะครับ นี่ก็เป็นสปิริตที่ดีของผู้นำคือถ้าเห็นใครมาทีหลังแต่เก่งกว่า ก็ยินดีเปลี่ยนให้เขาเป็นผู้นำแทนนะครับ ที่เมืองอันทิโอกทางตอนใต้ของกาลาเทียนี้ ท่านเปาโลก็ใช้สูตรเดิมคือเข้าไปประกาศในธรรมศาลาก่อนนะครับ คือเข้าไป ที่บริเวณที่มีชาวยิวชุมนุมกันก่อนเพื่อนเลยในวันสะบาโต เพราะจะได้มีโอกาสประกาศกับคนยิวก่อนนะครับ แต่ธรรมศาลาในเมืองนี้ก็เริ่มมีชาวต่างชาติปะปนอยู่ด้วยแล้วนะครับ อาจจะเป็นพวกกรีกหรือพวกโรมันที่มีใจเลื่อมใสศรัทธา แต่ไม่ได้เข้าสุนัตเหมือนพวกยิวนะครับ ในธรรมศาลาเขาทำอะไรกัน คุณรู้ไหมครับ ก็จะมีคนที่รับผิดชอบ เอ่อ เรียกว่านายธรรมศาลา ดูแลการประชุมให้อยู่ในความสงบเรียบร้อยนะครับ โดยเขาก็จะเรียกคนที่อยู่ในที่ประชุมขึ้นมาสลับกันอ่านพระคัมภีร์ ตอนนั้นยังไม่มีพระคัมภีร์ใหม่ มีแต่พระคัมภีร์เดิมที่เป็นหนังสือม้วนนะครับ เช่นหนังสือเฉลยธรรมบัญญัติ หนังสือผู้เผยพระวจนะอิสยาห์หรือเยเรมี และก็หนังสือสดุดี เอ่อ เป็นพันธสัญญาเดิมนะครับ เมื่อสลับกันอ่านหนังสือม้วนกันครบแล้ว นายธรรมศาลาก็มองเห็นท่านเปาโลกับบาราบัสเป็นคนมาใหม่ จึงเรียกพวกเขาให้ลุกขึ้นและออกมากล่าวถ้อยคำหนุนใจพี่น้องนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นธรรมเนียมปฏิบัติของธรรมศาลาต่างๆนะครับ คือถ้ามีคนใหม่ๆมาร่วมประชุม เขาก็จะเรียกให้ขึ้นมาด้านหน้าเพื่อกล่าวถ้อยคำหนุนใจกันนะครับ ฝ่ายเปาโลก็จดจดจ้องจ้องรอโอกาสนี้อยู่แล้วนะครับ พอถูกเรียกตัวปั๊บก็รีบออกไปข้างหน้าแล้วก็ฉวยโอกาสประกาศข่าวประเสริฐทันทีเลยนะครับ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้รีบพูดเรื่องพระเยซูตายบนกางเขนตั้งแต่เริ่มแรกนะครับ แต่เขาเริ่มจากพูดถึงเหตุการณ์ในอดีต ตั้งแต่พระเจ้าได้ทรงนำให้ชาวฮีบรูซึ่งเป็นบรรพบุรุษของชาวยิวออกมาจากการเป็นทาสของอียิปต์แล้วก็เข้ามาปักหลักตั้งถิ่นฐานในดินแดนคานาอัน ซึ่งก็คือประเทศอิสราเอล และต่อมาพระเจ้าก็ได้ให้มีกษัตริย์ปกครองมาโดยตลอดจนมาถึงยุคสมัยรัชกาลของกษัตริย์ดาวิดนะครับ พอมาถึงกษัตริย์ดาวิดแล้วเปาโลก็เริ่มเชื่อมโยงเข้ากับพระเยซูนะครับ โดยกล่าวว่าผู้เผยพระวจนะได้ทำนายว่ากษัตริย์ดาวิดจะมีวงวานของท่านผู้หนึ่งคือพระเมสสิยาที่จะมาบังเกิดและเป็นพระผู้ช่วยให้รอดตามพระสัญญาของพระเจ้า และนั่นก็คือพระเยซูที่ถูกตรึงกางเขน เป็นไปตามคำของผู้เผยพระวจนะซึ่งพวกคุณก็ได้อ่านกันทุกวันสะบาโต และพระเจ้าก็ได้ทรงทำให้พระเยซูเป็นขึ้นจากความตายเหล่าสาวกหลายร้อยคนในเยรูซาเล็มก็ได้เห็นพระองค์หลายวันก่อนที่จะถูกรับขึ้นสู่สวรรค์ ที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนี้คือข่าวประเสริฐซึ่งพระเจ้าได้สัญญาไว้กับบรรพบุรุษของพวกเรานะครับ และโดยทางความเชื่อในการรับโทษบาปแทนพวกเราของพระเยซู ดังนั้นพวกเราจึงได้รับการอภัยโทษบาปใครที่เชื่อในพระเยซูก็จะถูกนับว่าเป็นคนชอบธรรมพ้นจากการถูกพิพากษาไม่ต้องอาศัยบทบัญญัติของโมเสสแต่ว่าเป็นพระคุณที่ได้รับเปล่าๆจากพระเจ้า เมื่อทุกคนในธรรมศาลานะครับได้ยินท่านเปาโลไล่ยาวมาดังนี้ต่างก็ตื่นเต้นดีใจและชื่นชอบถ้อยคำของเปาโล พวกเขาก็เชื้อเชิญให้เปาโลกับบาราบัสมาที่ธรรมศาลาอีกครั้งในวันสัปดาห์ถัดไปเพราะอยากจะฟังอีกนะครับ ถึงตรงนี้ให้คนหยุดชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นประเด็นแรกของการเฝ้าเดี่ยววันนี้ว่า เปาโลใช้วิธีประกาศข่าวประเสริฐต่อคนยิวและคนต่างชาติด้วยวิธีไหนอย่างไร เป็นผลอย่างไรและมีจุดใดที่เราสามารถนำวิธีประกาศของท่านเปาโลมาประยุกต์ใช้ได้บ้างครับ เรม่าที่ผมได้รับก็คือสูตรการประกาศของเปาโลในตอนนี้ก็คือเขาจะเริ่มจากการเล่าถึงเรื่องราวในพระคัมภีร์เดิมก่อนเลยนะครับเพราะอะไรครับ ประการแรกก็เพราะเขายังไม่เอ่ยถึงพระเยซูถูกตรึงกางเขนทันทีทันใดในตอนแรกแต่เขาเอ่ยถึงข้อพระคัมภีร์ต่างๆในพันธสัญญาเดิม มันก็ทำให้ชาวยิวได้เกิดความเชื่อถือว่าคนแปลกหน้าที่ชื่อเปาโลคนนี้เป็นคนที่เชี่ยวชาญพระคัมภีร์ไม่ใช่คนไม่รู้อิโนอิเนมาจากไหนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นแบบอย่างให้แก่คริสเตียนเราคือเมื่อเราจะประกาศข่าวประเสริฐเราไม่ควรรีบเข้าเรื่องที่จะพูดทันทีว่าพระเยซูรักคุณนะพระเยซูตายบนกางเขนเพื่อคุณนะคือการพูดแบบนี้ทันทีมันก็ทำให้ชาวไทยซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวพุทธเขาก็ไม่เก็ตเลยนะครับเขาจะคิดว่ามันไม่เห็นเกี่ยวอะไรกับชีวิตเขาเลยและอาจจะต่อต้านคุณเลยทันทีนะครับ ประการที่สองเมื่อผู้คนเริ่มเห็นว่าเปาโลมีความรู้ในพระคัมภีร์และก็พูดเรื่องที่พวกยิวเข้าใจได้ดีไม่ได้พูดเรื่องที่พวกเขาไม่เข้าใจส่วนชาวต่างชาติก็ได้รับรู้ background ความเป็นมาของพระเจ้าที่มีต่อชนชาติยิว ก็เลยไม่มีใครต่อต้านและก็อยากจะฟังต่อนะครับ ตรงนี้ก็เป็นแบบอย่างแก่คริสเตียนเราเวลาเราไปประกาศเราก็ควรจะพูดเรื่องที่ชาวพุทธเข้าใจง่ายๆก่อนนะครับอย่าไปพูดเรื่องเอ่อที่เป็น เกี่ยวกับพระคัมภีร์เดิมเรื่องของโมเสสดาวิดยืดยาวเพราะพวกเขาไม่รู้เรื่องนะครับ แต่ให้เรา พูดเรื่องที่ชาวพุทธเข้าใจได้ง่ายๆก่อน ตัวอย่างเช่นอาจจะพูดถึงว่าการทำชั่วก็คือการทำบาปและก็จะมีผลให้ต้องรับโทษเวรกรรมของบาปตายแล้วก็จะตกนรกคือพูดแบบนี้ชาวพุทธก็จะไม่เถียงคุณนะครับเพราะว่าเขาก็มีความเชื่อเหมือนกันตรงนี้ ประการที่สาม เมื่อท่านเปาโลเห็นว่าผู้คนสนใจฟังและไม่มีใครต่อต้านเขาก็เริ่มโยงเข้ามาหากษัตริย์ดาวิดเพราะว่า ในพระคัมภีร์เดิมก็มีเขียนไว้ว่าพระเจ้าสัญญากับดาวิดว่าวงวานของเขาจะมีผู้หนึ่งเป็นพระเมสสิยาซึ่งก็คือพระผู้ช่วยให้รอดที่จะมารับโทษบาปแทนชาวโลกผู้นั้นก็คือพระเยซูซึ่งได้มาบังเกิดเป็นมนุษย์แล้วในเชื้อสายวงวานของดาวิดนี่จึงเป็นการเชื่อมโยง รอยต่อระหว่างพันธสัญญาเดิมเข้ากับพันธสัญญาใหม่ได้อย่างสวยงามเลยนะครับ ประการที่สี่จากนั้นท่านเปาโลจึงประกาศข่าวประเสริฐคือการบอกว่าพระเยซูผู้บริสุทธิ์แต่ถูกตรึงตายบนกางเขนอย่างทรมานก็เพื่อรับโทษบาปแทนมนุษย์พระเจ้าสัญญาว่าใครที่ยอมรับว่าตนเป็นคนบาปและเชื่อว่าพระเยซูได้ตายบนกางเขนเพื่อรับโทษบาปแทนคนนั้นก็จะได้รับความรอดจากการถูกพิพากษาและจะถูกนับว่าเป็นคนชอบธรรมซึ่งเป็นความชอบธรรมที่ไม่ได้มาโดยการประพฤติตามธรรมบัญญัติแต่มาโดยความเชื่อในสิ่งที่พระเยซูได้ทำบนกางเขนซึ่งได้รับเปล่าๆโดยพระคุณพระเจ้าถ้าเชื่อก็ได้รับถ้าไม่เชื่อก็อด มีใครต้องการที่จะรับของขวัญจากพระเจ้านี้บ้างไหมท่านอาจารย์เปาโลก็พูดตบท้ายแบบนี้นะครับ นี่แหละครับพี่น้อง เราก็สามารถที่จะ ทำตามวิธีของท่านเปาโลเอามาประยุกต์ใช้ได้โดยเราก็พูดถึงผลร้ายของบาปเวรกรรมที่อาจจะทำให้เกิดความเจ็บป่วยเป็นหนี้ครอบครัวแตกแยกโดนโกงเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงอะไรอะไรต่างๆที่ชาวพุทธเรียกว่ารับเวรรับกรรมหรือเคราะห์กรรมนั่นแหละครับซึ่งมันก็ล้วนเกิดจากผลร้ายของบาปตามภาษาของคริสเตียนเราไงล่ะครับ เราก็พูดให้อยู่ในภาษาของชาวพุทธเขาเข้าใจได้ง่ายตรงนี้นะครับ และพระเจ้าก็ได้ให้ พระเยซูมารับโทษรับผลร้ายของบาป คือรับเวรรับกรรมรับเคราะห์กรรมแทนเราแล้ว และพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงข้อพระคัมภีร์หลายๆข้อที่บ่งชี้ชัดว่าพระเยซูได้แบกรับโทษบาปเวรกรรมอะไรบ้างนะครับแทนพวกเราที่กางเขนผมจึงจะขอนำมาแบ่งปันนิดหนึ่งตรงนี้ให้คุณท่องไว้เลยเวลาไปประกาศข่าวประเสริฐกับชาวพุทธก็ให้คุณบอกเขาว่าพระพุทธเจ้าสอนไว้ว่า คนเราทุกคนล้วน จะต้องเป็นไปตามกฎแห่งกรรมคือทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วแต่ไม่มีใครเลยที่จะสามารถทำดีได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แค่พูดมุสาโกหกครั้งเดียวในชีวิตก็ทำบาปมีเวรมีกรรมติดตัวต้องตกนรกแล้ว แต่ว่าพระเจ้าทรงรักเราจึงประทานพระบุตรองค์เดียวคือพระเยซูมายอมทนทุกข์ทรมานสาหัสเพื่อรับโทษบาปหรือก็คือรับโทษเวรกรรมทั้งหลายแทนเรา ได้แก่ การรับโทษเวรกรรมทั้งหลายได้แก่อะไรบ้างครับก็ปรากฏในอิสยาห์บทที่ห้าสิบสามข้อห้าที่มีเขียนไว้ว่าที่พระเยซูถูกเฆี่ยนถูกโบยตีก็เพื่อให้เราได้รับการรักษาให้หาย พี่น้องที่รักถ้าคุณเคยดูหนังพระเยซูเรื่อง The Passion of Christ คุณจะเห็นว่าพระเยซูถูกเฆี่ยนด้วยแส้ที่น่าสยดสยองมากนะครับคือตรงปลายแส้จะมีตะขอซึ่งจะตวัดเกี่ยวเอาเนื้อออกมาด้วย และถูกเฆี่ยนแบบนี้ถึงสี่สิบครั้งนะครับตามเนื้อตามตัวก็กลายเป็นแผลแบบที่เรียกว่าเละไปทั้งตัวนะครับ คือถ้าเราโดนเฆี่ยนแค่ครั้งเดียวด้วยแส้แบบนี้ ก็แทบจะทนไม่ไหวแล้วจริงไหมครับ นี่ก็คือการที่พระเยซูผู้บริสุทธิ์ไม่มีบาป ยอมเจ็บปวดสาหัสรับโทษบาปเวรกรรมของพวกเราแทนไงล่ะครับซึ่งเป็นการแลกเปลี่ยนรับเอาเคราะห์กรรมในด้านสุขภาพร่างกายของคุณที่เจ็บป่วยไปไว้ที่พระองค์ ถ้าคุณเป็นมะเร็งเป็นอัมพาตหรือเป็นโรคร้ายอะไรก็ตามซึ่งเป็นผลร้ายจากบาปเวรกรรมของคุณ คุณไม่จำเป็นจะต้องไปปล่อยนกปล่อยปลาหรือไปฝึกสมาธิวิปัสสนานั่งหลังขดหลังแข็งเพื่อจะสะเดาะเคราะห์อะไรเลยนะครับ ถ้าคุณกำลังเจ็บป่วยอยู่วิธีง่ายๆคือเอาหนังพระเยซูเรื่อง The Passion of Christ ตอนที่พระเยซูถูกเฆี่ยนอย่างทารุณมาดูซ้ำบ่อยๆให้ฝังเข้าไปในจิตใต้สำนึกนะครับและขณะที่ดูก็ให้คุณอธิษฐานในใจว่าพระเยซูได้ยอมรับความเจ็บปวดสาหัสเพื่อได้แบกเอาโทษบาปเวรกรรมของฉันไปหมดแล้วบัดนี้ฉันจึงได้รับการรักษาและหายดีแล้วให้คุณบอกตัวเองแบบนี้ด้วยความเชื่อความศรัทธาในข่าวประเสริฐนี้นะครับแล้วคุณก็จะหายโรคอย่างอัศจรรย์ครับ แต่อย่างไรก็ตามพี่น้องครับด้วยประสบการณ์การเป็นคริสเตียนมา ยี่สิบ กว่าปีของผมผมพบว่าการอัศจรรย์แบบนี้ ได้ผลกับคนที่ยังไม่เป็นคริสเตียนนะครับหรือเพิ่งจะอธิษฐานรับเชื่อใหม่ๆเพราะว่าพระเจ้าต้องการสำแดงหมายสำคัญให้เขาเกิดความเชื่อศรัทธาในพระองค์นะครับ แต่สำหรับคนที่เป็นคริสเตียนนานแล้วการอัศจรรย์มักจะเกิดขึ้นเมื่อคุณกลับใจใหม่จากบาปนะครับ คุณจะเอาแต่อ้างการเขียนพระเยซูโดยไม่ได้กลับใจใหม่มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผมพบว่าการอัศจรรย์ มักจะเกิดนอกโบสถ์เวลาไปประกาศกับคนไม่เชื่อนะครับแต่สำหรับคริสเตียนที่อยู่ในโบสถ์ไม่ค่อยมีการอัศจรรย์จนกว่าคริสเตียนคนนั้น จะสำนึกผิดกลับใจใหม่จากบาปจริงๆจังๆนะครับเนื่องจากเป็นคริสเตียนมานานแล้วพระเจ้าต้องการที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงแก้ไขอุปนิสัยและทัศนคติการดำเนินชีวิตของพวกเรานะครับ และก็ควรจะดำเนินชีวิตแบบชนิดที่เรียกว่าเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณไม่ใช่ตามเนื้อหนังนะครับนี่คือสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้คริสเตียนเราเป็นแบบนี้นะครับ ก็ยังมีข้อพระคัมภีร์อีกหลายๆข้อที่สะท้อนถึงการรับโทษบาปเวรกรรมแทนเราแต่ผมไม่มีเวลามากจะขอแบ่งปันอีกข้อเดียวก่อนคือโรมบทที่หกข้อยี่สิบสามที่กล่าวว่าค่าจ้างของบาปคือความตายแต่ของประทานจากพระเจ้าคือชีวิตนิรันดร์ในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา เห็นไหมครับพี่น้องบาปเวรกรรมทั้งหลายที่เราทำจะนำมาซึ่งความตายนะครับ บางคนก็สงสัยว่าเอ๊ะ ฉันทำบาปด้วยการคดโกงหรือพูดโกหกมุสาทำร้ายเบียดเบียนคนอื่นฉันก็ยังไม่เห็นตายเลย คือตรงนี้คุณจะต้องเข้าใจให้ถูกต้องก่อนนะครับคือพระคัมภีร์ตอนนี้หมายถึงจิตวิญญาณตายนะครับจิตวิญญาณเป็นส่วนที่ใช้ติดต่อสัมพันธ์กับพระเจ้าผู้บริสุทธิ์ เมื่อคุณทำบาปจิตวิญญาณของคุณก็ไม่บริสุทธิ์และก็ถูกตัดขาดจากความสัมพันธ์กับพระเจ้าถูกตัดขาดนานแค่ไหนครับก็ตลอดชั่วนิรันดร์เลยแต่สำหรับคนที่เชื่อในข่าวประเสริฐพระเยซูคริสต์เขาจะได้รับของประทานจากพระเจ้าคือชีวิตนิรันดร์ก็หมายถึงการได้มีจิตวิญญาณซึ่งเคยตายแล้วบังเกิดใหม่ขึ้นมานะครับความหมายก็คือส่วนที่เคยถูกแยกขาดจากพระเจ้าก็กลับมาติดต่อสัมพันธ์กับพระเจ้าได้อีกครั้ง และได้นานแค่ไหนครับก็ตลอดชั่วนิรันดร์เลยเช่นกันหมายถึงถ้าตายแล้วก็ได้ไปอยู่สุขสบายกับพระเจ้าชั่วนิรันดรนั่นเองส่วนคนที่ไม่เชื่อในการไถ่บาปของพระเยซู ที่กางเขนเขาก็ยังคงมีชีวิตจมอยู่ในบาปนะครับเพราะยังไม่ได้ถูกล้างบาปออกไปจิตวิญญาณของเขาจึงยังคงไม่บริสุทธิ์และถูกตัดขาดจากพระเจ้านะครับไม่สามารถที่จะมีความสัมพันธ์ใดๆกับพระเจ้าเลยพอตายแล้วจะไปอยู่กับพระเจ้าในสวรรค์ก็ไม่ได้นะครับ มีแต่ไปนรกอย่างเดียวนี่ก็คือข่าวประเสริฐที่คริสเตียนเราจะไปบอกกับชาวโลกทุกคนนะครับเป็นของขวัญที่พระเจ้าให้มาเปล่าๆฟรีๆโดยเพียงเชื่อในการไถ่บาปของพระเยซูบนกางเขน เมื่อคุณพูดจบแล้วก็ให้คุณตบท้ายด้วยการถามเขาว่าคุณจะเอาหรือไม่เอาของขวัญจากพระเจ้านี้ถ้าเอาก็ อธิษฐานรับเชื่อพระเยซูตามผมนะครับ แล้วคุณก็อธิษฐานนำเขารับเชื่อแต่ถ้าเขาไม่เอาก็ไม่ต้องเสียใจแล้วก็ไม่ต้องไปโกรธเขาหรือพยายามบีบบังคับหรือพยายามตื้อให้เขารับเชื่อนะครับเพราะว่ามารซาตานก็ยังปิดบังตาใจเขาอยู่ให้คุณถอยกลับมาอธิษฐานเผื่อเขาไปเรื่อยๆ แล้ววันหน้ามีโอกาสดีๆก็กลับไปประกาศกับเขาใหม่ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะมีวันหนึ่งที่พระวิญญาณบริสุทธิ์จะเปิดตาใจให้เขาได้เห็นความจริงของข่าวประเสริฐและก็จะเชื่อพระเยซูเองครับ ผมเองก็ทำแบบนี้กับญาติพี่น้องของผมบางคนก็รับเชื่อได้เร็วบางคนก็เป็นสิบปีแล้วก็ยังไม่ยอมรับเชื่อแต่ผมก็ไม่หยุดที่จะอธิษฐานเผื่อและประกาศไปเรื่อยๆนะครับ การประกาศข่าวประเสริฐมันเป็นการทำสงครามระหว่างพระเจ้ากับซาตานนะครับ ซึ่งคุณมองด้วยตาไม่เห็น และคุณจะต้องร่วมมือกับพระวิญญาณบริสุทธิ์โดยอธิษฐานเผื่อ คนที่ไม่เชื่อไปตลอดนะครับ จนกว่าเขาจะรับเชื่อ และเมื่อเขารับเชื่อแล้ว ก็อย่าหยุดอธิษฐานเผื่อเขา ก็ยังต้องอธิษฐานเผื่อให้เขาเติบโตเป็นคริสเตียนที่เข้มแข็งอีกด้วยนะครับ พี่น้องที่รักยังมีการแลกเปลี่ยนเกิดขึ้นที่กางเขนอีกหลายๆอย่าง ซึ่งพระเยซูก็ได้แบกรับเอาโทษของบาปแทนคุณหลายๆเรื่องไว้ และเป็นผลให้คุณก็ได้รับพระพรจากพระเจ้า แต่เฝ้าเดี่ยวในซีรีส์นี้มีเวลาจำกัด ถ้าคุณอยากรู้ว่ามีการแลกเปลี่ยนอะไรเกิดขึ้นที่กางเขนบ้างก็แอดไลน์ทักมาถามผมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี big big สี่เจ็ดเจ็ด big big สี่เจ็ดเจ็ด นะครับ จากนั้นคุณหมอลูกาก็บันทึกต่อในข้อ สี่สิบแปด ว่า แล้วบรรดาคนต่างชาติที่เป็นชาวกรีกและชาวโรมันก็ล้วนตื่นเต้นดีใจกับข่าวดีข่าวประเสริฐนี้ และคนที่ถูกกำหนดไว้ให้มีชีวิตนิรันดร์ก็รับเชื่อพระเยซูกันทั้งหมดนะครับ ตรงนี้เรม่าที่ผมได้รับเป็นประเด็นที่สองของการเฝ้าเดี่ยววันนี้ก็คือ พวกเราที่มาเป็นคริสเตียนเราถูกกำหนดไว้แล้วล่วงหน้าที่เราจะได้รับความรอดและชีวิตนิรันดร์นะครับ เพราะว่าในพระคัมภีร์ตอนนี้หมอลูกาก็เขียนไว้ว่าคนที่เป็นชาวกรีกชาวโรมันที่เขารับเชื่อพระเยซูเขาก็คือคนที่ถูกกำหนดไว้ให้มีชีวิตนิรันดร์นะครับ มันก็แปลว่าอะไร มันก็แปลว่าคุณและผมมาเป็นคริสเตียนไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ แต่ มันเป็นแผนการของพระเจ้าที่ถูกกำหนดไว้ล่วงหน้าแล้ว คุณและผมถูกพระเจ้ากำหนดไว้ล่วงหน้าให้มาเป็นคริสเตียน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในประเทศไทยที่จะไปนำชาวไทยที่เหลืออีก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มารับของขวัญคือความรอดและชีวิตนิรันดร์จากพระเจ้าไงล่ะครับ ต่อมาในข้อ ห้าสิบถึงห้าสิบสอง คุณหมอลูกาก็บันทึกต่อไปว่าในช่วงเวลานั้นก็มีผู้เชื่อพระเยซูทวีทวีขึ้นมากมายทั่วแคว้นนั้นนะครับ มากซะจนพวกผู้นำศาสนายิวหัวโบราณก็พากันอิจฉาตาร้อนเพราะพวกเขาอยู่ในแคว้นนี้มาหลายสิบปีไม่เคยมีคนต่างชาติมาเชื่อพระเจ้ามากมายขนาดนี้ แทนที่พวกเขาจะดีอกดีใจแต่กลับอิจฉาตาร้อนนะครับ ก็เลยไปยุยงปลุกปั่นให้เหล่าบุรุษที่เป็นผู้นำของเมืองนี้และเหล่าสตรีลูกเจ้าขุนมูลนายให้เลิกเชื่อพระเยซูแล้วหันมาข่มเหงเปาโลกับบานาบัสจนถึงขั้นขับไล่พวกเขาออกไปจากเมืองนี้นะครับ เปาโลกับเปโตรกับบานาบัสก็สะบัดฝุ่นฝุ่นออกจากเท้าและเดินทางไปประกาศยังเมืองอื่นต่อไปนะครับ ส่วนเหล่าสาวกในเมืองนี้ก็ยังคงมีความเชื่อเข้มแข็งและชื่นชมยินดีในพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ ถึงตรงนี้ให้คุณหยุดชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นประเด็นที่สามของการเฝ้าเดี่ยววันนี้ว่าเหตุใดท่านเปาโลกับบานาบัสจึงถูกข่มเหงและถูกขับไล่ออกจากเมืองที่กำลังประกาศอย่างเกิดผลนั้น และพวกเขาสะบัดฝุ่นออกจากเท้าหมายความว่าอะไร และเหตุใดเหล่าสาวกแทนที่จะเศร้าใจกับการถูกข่มเหงแต่กลับชื่นชมยินดี เรม่าที่ผมได้รับก็คือทั้งสองท่านถูกขับไล่ออกไปก็เพราะพวกยิวหัวโบราณที่ยึดมั่นถือมั่นในธรรมบัญญัติของโมเสสไม่ยอมรับคำสอนของเปาโลครับเขาไม่เชื่อและไม่ยอมรับข่าวประเสริฐของขวัญจากพระเจ้าที่มาทางพระเยซูคริสต์ เขาไม่เชื่อว่าการตายของพระเยซูบนกางเขนเป็นการไถ่บาปให้แก่มนุษยชาติเขาคิดว่าต้องทำความดีให้ได้มาตรฐานของพระเจ้าตามบัญญัติของโมเสสเท่านั้นจึงจะได้รับการอภัยโทษบาปและจึงจะได้รับการอวยพรจากพระเจ้า เขาไม่เชื่อว่าพระเยซูคือพระเมสสโปดกหรือก็คือลูกแกะของพระเจ้าที่มารับโทษบาปเวรกรรมของมนุษย์เมื่อเขาไม่เชื่อตรงนี้แล้วเขาก็มาเห็นชาวต่างชาติมากมายรับเชื่อพระเยซูเขาก็เกิดความอิจฉาตาร้อนในการเกิดผลมากในการประกาศของท่านเปาโลจึงทนไม่ไหวที่จะหาทางข่มเหงและขับไล่ทั้งสองออกไปจากเมืองนะครับ และการที่ทั้ง เปาโลกับบาราบัสสะบัดฝุ่นออกจากเท้าตรงนี้พระเยซูก็เคยสอนให้สาวกทำแบบนี้นะครับคือถ้าไปประกาศเมืองใดแล้วเขาไม่ต้อนรับก็ให้สะบัดฝุ่นออกจากเท้า ตรงนี้มันเป็นการแสดงถึงการที่จะได้ไม่ต้องรับผิดชอบในวันพิพากษานะครับ ความหมายก็คือถ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำคุณไปประกาศกับเมืองใดหรือชุมชนใดแล้วพวกเขาไม่เชื่อพระเยซูพวกเขาก็จะถูกพิพากษาโดยที่คุณและผมก็ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรนะครับ เพื่ออะไรครับก็เพื่อฝุ่นของชุมชนนั้นหรือเมืองนั้น จะได้ไม่มาเกาะติดอยู่ที่เท้าของคุณและผมไงล่ะครับความหมายก็คือคุณก็จะได้ไม่ต้องเอ่อมีความรู้สึกผิดเกาะติดอยู่ในใจคุณ เพราะว่าเป็นเพราะพวกเขาไม่เชื่อเองไม่ใช่ความผิดของคุณไงล่ะครับ ส่วนการที่เหล่าสาวกผู้เชื่อซึ่งอาศัยอยู่ในเมืองนั้น พวกเขามีความชื่นชมยินดีแม้จะถูกข่มเหง นั่นก็เป็นเพราะความชื่นชมยินดีมันเป็นผลหนึ่งของพระวิญญาณบริสุทธิ์ไงล่ะครับพวกเขาก็เต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์จึงไม่ได้หดหู่ห่อเหี่ยวท้อแท้สิ้นหวังกับการถูกข่มเหงนี่ก็เป็นอาการหนึ่งของคนที่เต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ เขาจะไม่มีความเครียดความวิตกกังวลหวาดกลัวต่อปัญหาใดๆเพราะเขาเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่สำหรับตัวผมเองนะครับถ้าผมพบว่าเมื่อใดก็ตามที่ตัวผมเกิดอารมณ์ที่เป็นความเครียดความหดหู่ห่อเหี่ยวท้อแท้สิ้นหวังขึ้นมาเมื่อไหร่ผมก็จะรีบหยุดกิจกรรมที่ทำอยู่ทันทีแล้วนั่งลงอธิษฐานทูลขอการเจิมเต็มเปี่ยมเต็มล้นในพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ แล้วเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ ความรักความชื่นชมยินดีสันติสุขของพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะหลั่งไหลเข้ามาครอบครองความคิดจิตใจของผมจนเต็มเปี่ยมแล้วก็จะทำให้ผมหายจากความเครียดความหวาดกลัววิตกกังวลหายจากความท้อแท้ท้อถอยได้ทันทีเลยนะครับ และก็มีความชื่นชมยินดีและสันติสุขเข้ามาแทนถ้าคุณเกิดอารมณ์ลบๆไม่ดีขึ้นมาอย่าปล่อยทิ้งไว้นานนะครับ ให้รีบอธิษฐานทูลขอการเจิมเต็มล้นในพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วคุณก็จะเต็มเปี่ยมไปด้วยความชื่นชมยินดีและสันติสุข ถ้าคุณไม่รู้จะทูลขอการเจิมเต็มเปี่ยมเต็มล้นในพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้อย่างไร ก็ค้นหารับฟังคลิปในซีรีส์วิธีรับพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งผมแบ่งปันไว้แล้วใน YouTube ช่องนี้นะครับ เอาละครับพี่น้องถึงตรงนี้มาร่วมสนุกกัน คำถามสำหรับทบทวนและใคร่ครวญในการเฝ้าเดี่ยววันนี้ก็คือ คุณประทับใจพระคัมภีร์ตอนใดเป็นพิเศษครับ มีเรม่าอะไรบ้างที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ตรัสบอกคุณอย่างเป็นส่วนตัว มีคำเตือนสติในเรื่องใดบ้าง มีคำหนุนใจและเสริมสร้างในเรื่องอะไรบ้าง คุณจะต้องเปลี่ยนทัศนคติการมองโลกไปเป็นแบบไหนอย่างไร คุณจะตอบสนองต่อเสียงของพระองค์อย่างไร และจะนำไปประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันของคุณอย่างไร เพื่อให้ชีวิตของคุณเกิดผลมาก และเป็นไปตามแผนของพระเจ้าครับ ให้คุณพิมพ์ข้อความคำตอบลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพร